สวัสดีครับ ปีเอ้ยปีหนานทุกกูทุกคน แรงมาวันนี้บ้านลำปางวิวขอเสนอกำกินห่อนึ่งไก่ห่อนึ่งไก่ที่จริงใจสูตรนี้ต้องใส่จีนไก่กับข้าวคั่วนักๆบอกได้เลยว่าอย่างเหมาะอย่างล้ำครับจะว่าไปซื้อกาดมาวันก่อนมันตึงบ่ล้ำบ่ถูกใจเต่าอยากกินเองครับข้าวนึ่งอุยกับนี่นะมีกาผักกาบะเขืออีแน่แปะวันนี้ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีได้ไก่ผู้จงมานี่หนึ่งตัวครับจากผู้สนับสนุนหลักและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเป็นอย่างสูงตีได้บุ๊บและได้จัดการไก่ผู้จงตัวนี้มาฮื้อผมมันตึงหวานจะได้กะตึงหวานหวานเจี๊ยบอีแน่ฮ่าฮ่าฮ่าแปะเข้าเรื่องกันต่อเลยครับเริ่มจากการตำน้ำพริกก่อนนะครับก็จะมีพริกแห้งหอมเตียมหอมแดงข่าจะไคร้ขมิ้นตำโซะตำสุนแล้วก็จะมาใส่ป่าห้าใบบะกูดลงไปจะยากจะแปลงห่อนึ่งไก่เครื่องเคียงสมุนไพรต้องถึงต้องถึงเท่านั้นครับผมวิธีการยากการแปลงก็จะประมาณคั่วแค่ไก่ครับแต่ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ห่อใบตองเอาไปนึ่งเหียและในส่วนวันนี้การยากการแปลงห่อนึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวครับเจ้าคุณย่าครูนี่โชว์ฝีมือตัดเจ็ดใบตองตามจำนวนในส่วนของผมปอบ้านลำปางวิวอิลี่ปอบ้านลำปางวิวลงมือตำน้ำพริกตำเครื่องจะบ่ฮื้อล้ำได้จะได้ปีเอ้ยปีหนานพอข้อแขนก่อนเตอะฮ่าฮ่าแข็งโจดในส่วนของผักก็จะมีบะเขือกรอบบะเขือแจ้ถั่วไหถั่วดำและชุดผักแขนำมาล้างมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วได้เวลาอัญเชิญหม้อขางใบเก่าตั้งน้ำมันใส่เครื่องแกงของเฮาลงไปผัดจนหอมๆแล้วถึงจะใส่ไก่ปูจงพร้อมน้ำล้างครกเมื่อแกงล่าไว้จนไก่สุกได้ตีแล้วผมก็จะนำผักทั้งหมดของเฮามาอุยลงไปพร้อมพระเอกของงานข้าวคั่วใส่ลงไปแหมกำปิดไฟดังแตบพักไว้ให้เย็นสักกำตื้อตื้อพอกาปีเอ้ยปีนานอย่างเหมาะอย่างคือแต่แต่แต่ยังบ่เสร็จขั้นตอนเตือนนะครับนำใบตองมาห่อสักสองจั่นตักแกงของเฮาใส่ใบตองสักสองปากอุยพริกสักสองเม็ดและก็นำไม้จิ้มเคี้ยวเสียบใส่ได้เลยครับขั้นตอนนี้ก็จะเอามาห่อมานึ่งบนซึ่งสัก สิบห้าถึงสี่สิบห้า นาทีหมอกอีนะครับตีมาของห่อนึ่งไก่ที่จริงใจอุ้ยเข้านึ่งฮ้อนๆบอกได้เลยว่าอย่างเหมาะอย่างล้ำครับ